สวัสดีครับ คนรักหนังทุกผู้ทุกคนทั้งหญิงและชาย วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง I am Number Four เป็นเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวผู้เหลือรอดทั้งเก้าที่ต้องลี้ภัยจากบ้านเกิดมาที่ดาวโลก เพราะดาวถูกยึดโดยพวกม็อก มนุษย์ต่างดาวจอมรุกราน ซึ่งเป้าหมายต่อไปของพวกม็อกก็คือโลก ดาวสีฟ้าดวงเล็กๆ ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก จุดเช็คอินสำคัญของมนุษย์ต่างดาวทั่วทั้งเอกภพ เปิดเรื่องมาที่แคมป์ของผู้ชายสองคน เขาได้ตื่นตอนกลางดึกอย่างสลึมสลือ ชายคนหนึ่งโดนเงาปริศนาฉุดไป คาดว่าไม่รอดแน่ๆ ชายอีกคนจึงใช้สเต็ป free running วิ่งออกมา โหอย่างเท่ จึก ตายอนาถไปอีกหนึ่งศพ ตัดภาพมาที่พระเอกของเรา แดเนียล เขากำลังว่ายน้ำในทะเลกับสาวคนหนึ่ง แล้วจู่ๆก็มีแสงสว่างขึ้นที่ขาของแดเนียล เขาดูเจ็บปวดกับมันมากเลย ก็มีเสียงปริศนาบอกกับแดเนียลว่า เดี๋ยวแกจะได้รู้ว่ากำลังจะเจอกับอะไร รุ่งเช้าแดเนียลตื่นขึ้นมาบนชายหาด และได้เจอกับลุงของเขา เฮนรี่ แดเนียลบอกกับเฮนรี่ว่าหมายเลขสามตายแล้ว และเพราะเหตุการณ์เมื่อวานจึงทำให้แดเนียลต้องลบตัวตนของเขา และย้ายที่อยู่พร้อมทั้งเปลี่ยนชื่อ และเปลี่ยนนามสกุลสมัย เพราะไม่เช่นนั้นรายต่อไปที่จะเป็นศพก็คือแดเนียลนั่นแหละ ทำไมจะตายน่ะเหรอ ก็เพราะว่าแดเนียลคือมนุษย์ต่างดาวเผ่าลอเรียน และหมายเลขสามที่ถูกฆ่าก็คือมนุษย์ต่างดาวที่อยู่ดาวเดียวกับแดเนียล ซึ่งแต่ละ number จะมีนักรบคนหนึ่งคอยปกป้องพวกเขา จากพวกม็อก มนุษย์ต่างดาวชั่วร้ายหน้าตาเหมือนคิซาเมะในเรื่องนารูโตะ ยึดดาวเขาไม่พอ เขาหนีมาดาวใหม่ก็ยังตามจองล้างจองผลาญไม่เลิก เลวจริงๆ พวกคิซาเมะ นักรบองครักษ์ของแดเนียลก็คือเฮนรี่ ใช่ครับ เขาไม่ใช่ลุงหลานกันจริงๆหรอก ชาวลอเรียนเหลือเพียงเก้าคนที่หนีรอดมาได้ หมายเลขหนึ่งถึงสามน่ะตายไปหมดแล้ว แดเนียลเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นจอห์นสมิธ จอห์นได้เก็บหมามาเลี้ยง เขาตั้งชื่อให้มันว่าเบอร์นี่โคซ่า จอห์นได้ปลอมแปลงเอกสาร และเข้ามาเรียนที่โรงเรียนชื่อพาราไดซ์ คนแรกที่เขาได้รู้จักก็คือซาร่า ซึ่งได้รับมอบหมายจากอาจารย์ ให้พาจอห์นเดินทัวร์โรงเรียน ตัดภาพมาที่พี่โล้นชาวม็อก พวกมันกำลังสืบหาร่องรอยของหมายเลขสี่ ซึ่งก็คือจอห์น ตัดฉับกลับมาที่โรงเรียน จอห์นกำลังนั่งเรียนอยู่ แล้วจู่ๆก็มีแสงปรากฏที่มือของเขายังกับไอรอนแมน เขาจะวิ่งหน้าตื่นเหงื่อแตกพลั่กๆ ออกมาจากห้องเรียน เฮนรี่จึงบอกวิธีควบคุมพลังให้ จอห์นกลับมาฝึกพลังต่อที่บ้าน เฮนรี่บอกกับจอห์นว่ามีพลังก็จริง แต่ห้ามใช้นอกบ้านนะจ๊ะ จอห์นจึงแอบปีนหน้าต่างออกมาจากบ้าน และไปลองทดสอบสมรรถภาพของตัวเอง ได้ของใหม่มาไม่เล่นได้ไง ตกดึก จอห์นพบซาร่าที่ร้านกล้องโดยบังเอิญ จอห์นจึงถือโอกาสเดินมาส่งซาร่าที่บ้านซะเลย ซาร่าชวนจอห์นไปกินข้าวที่บ้าน พ่อแม่ของซาร่าเรียกเก็บโทรศัพท์ในระหว่างที่กินข้าว ทำให้จอห์นไม่ได้รับสายของเฮนรี่ หลังจากกินข้าวกันเสร็จ พระนางก็มานั่งคุยกันต่อ ซาร่าบอกว่าเธออยากไปจากเมืองนี้เต็มแก่แล้ว จอห์นเลยบอก ก็ไปสิ ไปหาเอาเลย ฉันเอาทุกอย่างบนโลกไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว มันใช่ไหมเนี่ย เออ จอห์นเลยบอกว่าไปได้ทุกที่แหละ บ้านไม่ใช่สถานที่ แต่คือผู้คน จากนั้นสักพัก บอกจอห์น อย่าโมแอลหญิงกลับบ้านได้แล้วเว้ย ไอหมาโง่แกทำให้ฉันดูแย่ ในขณะที่จอห์นกำลังกลับบ้าน จอห์นรู้สึกเหมือนมีคนแอบมองอยู่ ตัดภาพมาที่โรงเรียน พวกของมาร์คหัวโจกประจำโรงเรียน ได้มาหาเรื่องจอห์นกับเพื่อนของเขา ชื่อแซม แซมเล่าให้ฟังว่าตามจริงซาร่าก็แสบไม่แพ้มาร์คหรอก รอบนี้จอห์นเจอกับซาร่าเขาจึงทำเหมือนซาร่าเป็นอากาศธาตุ ตัดภาพมาที่เฮนรี่ เฮนรี่ได้ไปตรวจสอบที่โบราณสถาน เขาพบหินสีฟ้า และได้นำกลับมาหาข้อมูลต่อ ตัดฉับมาที่งานแฟร์ จอห์นเจอกับซาร่าอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาอยากเคลียร์กับซาร่าให้รู้เรื่อง ทำให้รู้ว่าซาร่าและมาร์คเป็นแค่เพื่อนเก่ากันเท่านั้น หลังจากเลิกรากันไปแล้ว มาร์คก็ใส่ร้ายเธอสารพัด จนคนที่โรงเรียนไม่มีใครอยากคบกับซาร่า เค งั้นไปย้อมใจกันที่บ้านผีสิงแล้วกัน จอห์นกับซาร่าได้เข้าไปในบ้านผีสิง แต่เหมือนจะมีอะไรบางอย่างจับตาดูจอห์นอยู่ จากนั้นไม่นานหลังจากที่มาถึงปากทางบ้านผีสิง จอห์นก็โดนพวกของมาร์ครุมกระทืบ และพวกมันก็จับซาร่าไป จอห์นใช้พลังของเขาซัดพวกลูกน้องของมาร์คซะยับเลย มาร์คอยากคุยกับซาร่าให้รู้เรื่อง เกี่ยวกับเรื่องของเรา อุ้มกูมาปานโจร กูคงอยากคุยกับมึงล็อก จอห์นที่จัดการลูกกระจอกเสร็จก็ฟิวส์ขาดสุดๆ เมื่อรู้ว่าทั้งหมดคือแผนของมาร์ค จอห์นจึงพุ่งเข้าจะหักแขนของมาร์ค แต่ซาร่ามาห้ามไว้ได้ทัน หลังจากนั้นจอห์นก็เดินไปส่งซาร่าที่บ้าน จอห์นบอกกับซาร่าว่า คิดถึงเธอตลอดเลย ซาร่าก็บอกจอห์นว่า ฉันก็คิดถึงเธอตลอดเลย ซาร่าถามจอห์นว่าเธอมาจากไหนกันแน่ ไม่บอกมบมบปิดปากแม่ม จากนั้นทั้งสองคนก็แยกย้ายกัน จอห์นเริ่มควบคุมพลังของเขาได้แล้ว เขาลองใช้พลังทำลายทรัพย์สินรัฐบาล ยั่วๆไปสองหลอด แซมขอคุยกับจอห์น แซมบอกว่าเขาเห็นที่จอห์นทำในป่า แซมถามจอห์นว่าเขาเป็นตัวอะไรกันแน่ จอห์นพยายามเลี่ยงไม่ยอมตอบ เชี่ยอะไรเนี่ยแซม แซมอ้อนวอนให้จอห์นพูดความจริงกับเขา เขาอยากรู้ความจริงเพื่อพิสูจน์ว่าพ่อของเขาไม่ได้บ้า พ่อของแซมเชื่อว่ามีมนุษย์ต่างดาว และค้นคว้าเรื่องนี้ก่อนที่เขาจะหายตัวไปอย่างปริศนา จอห์นจึงใจอ่อนเล่าให้ฟัง ก่อนไปจอห์นบอกแซมให้สัญญาว่าจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ ถ้ามีคนรู้เรื่องนี้มากไปกว่านี้ ฉันจะไม่ปลอดภัย แซมให้สัญญา ตัดมาที่บ้านเฮนรี่ สั่งให้จอห์นไปเก็บข้าวของเตรียมย้ายออก เพราะเหตุการณ์เมื่อคืนนั่นแหละ แต่จอห์นบอกว่าเขาไม่อยากย้ายไปไหน ทำให้ทั้งสองคนมีปากเสียงกัน แล้วก็นัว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 กัน ก่อนที่เฮนรี่จะเข้าล็อกคอจอห์นได้ ทุกอย่างค่อยสงบลง จากนั้นพวกเขาก็มานั่งคุยกัน จอห์นถามเฮนรี่ว่าทำไมพวกมันถึงอยากฆ่าเขา เฮนรี่จึงบอกกับจอห์นว่าพวกม็อกไม่นิยมตั้งรกรากแต่เน้นกวาดล้าง ตอนนี้มีแค่ไม่กี่อย่างที่ทำได้ก็คือ จอห์นและอีกห้าคนที่เหลือ รวมพลังกันต่อกรกับพวกม็อก แต่จอห์นยังคงยืนยันคำเดิมว่าไม่ไปไหน เพราะจอห์นรักซาร่ามากๆ เขาจึงไม่อยากจากเธอไป เฮนรี่จึงบอกกับจอห์นว่า รักของพวกเราไม่เหมือนกับมนุษย์ รักของเราจะเป็นนิรันดร์ ถ้าคนนี้ใช่ ก็อย่าให้พวกม็อก มันชนะสิ เช้าวันต่อมาเฮนรี่หายตัวไป เหลือเพียงกล่องสีฟ้าวางอยู่บนโต๊ะ และเบอร์ของเฮนรี่ที่โทรหาจอห์นแต่คนพูดไม่ใช่เฮนรี่ ปลายสายบอกว่าให้ตามมาที่ที่เขาบอกต่อจากนี้ ถ้าอยากเจอกับเฮนรี่อีกครั้ง จอห์นโทรหาแซมให้มาเป็นโชเฟอร์ให้หน่อย พอมาถึงมีคนเดินออกมาจากบ้าน จอห์นบอกให้แซมตามคนนั้นไป ส่วนจอห์นเข้าไปสำรวจข้างใน เขาเจอมีดของเฮนรี่และพบเฮนรี่ถูกมัดอยู่ และจู่ๆก็มีคนพุ่งชนจอห์น แต่จอห์นจัดการมันได้อย่างง่ายดาย จอห์นช่วยปลดเฮนรี่ลงมาจากพันธนาการ เฮนรี่บอกว่านี่เป็นแผนของพวกม็อก แซมโดนจับเป็นตัวประกัน กูบอกแล้วให้มึงเป็นแค่โชเฟอร์พอไง จอห์นจึงใช้พลังจัดการซะเสร็จสรรพ แล้วก็มานั่งคุยกัน เฮนรี่รู้จักพ่อของแซม เฮนรี่บอกกับจอห์นว่าเราควรออกจากที่นี่ได้แล้ว แต่จอห์นไม่ฟังวิ่งขึ้นไปข้างบนแล้วก็โดนระเบิดเข้าอย่างจังเลยครับ ในขณะที่จอห์นกำลังเสียท่า เฮนรี่จึงเข้าต่อกรกับม็อก และจัดการมันได้สำเร็จ หลังจากนั้นสามหน่อก็ขึ้นมาบนรถเตรียมหนี แต่แซมบอกว่ากูหากุญแจไม่เจอ ม็อกกระโดดขวางรถไว้ ม็อกสบโอกาสจึงจ้วงเฮนรี่ดังจึก เฮนรี่เสียเลือดอย่างมาก เขาจึงใช้แรงเฮือกสุดท้าย บอกทุกอย่างที่จอห์นควรรู้ พ่อของแซมช่วยพวกเรา เขาพยายามจะเอาทุกคนมารวมกัน เฮนรี่มอบหินสีฟ้ากับจอห์น มันคือหินอะไรน่ะเหรอ มันคือหินหาพิกัดครับ เฮนรี่บอกจอห์นว่าให้แกะรอยคนอื่นๆให้เจอ สักพักเฮนรี่ก็ตายและสลายไป เป็นจังหวะเดียวกับที่พวกม็อกจัดการมนุษย์ที่พวกมันหลอกใช้ ตายสยองคาบ้านเลย เรื่องนี้ดังจนออกข่าวทีวี ตำรวจจึงเชื่อว่าจอห์นกับเฮนรี่เป็นผู้ก่อการร้าย แซมบอกให้จอห์นหนีไป แต่จอห์นบอกกับแซมว่า เราจะไม่หนีไปไหน เราต้องกลับไปทำภารกิจให้ลุล่วง ในขณะที่จอห์นกำลังดูเจ้าหินหาพิกัดอยู่ แซมก็บอกว่ามันมีอีกก้อนหนึ่งนะ จอห์นเลยบอกงั้นเอามาให้เขาหน่อย ระหว่างรอ จอห์นจึงเดินทางไปหาซาร่า ระหว่างที่แซมกำลังขับรถไป หมาของจอห์นก็มาขวางหน้ารถไว้ แซมเป็นคนรักหมาจัดจ้าดเขาเลยเอาหมาขึ้นรถมาด้วยซะเลย ตัดฉับมาที่หลังคา ซาร่ากับจอห์นกำลังนั่งปรับทุกข์กันอยู่ ซาร่าถามจอห์นอีกครั้งว่า เธอคือใครกันแน่ แต่ไม่ทันจะได้ตอบอะไรไป ตำรวจก็มา จอห์นจึงเตรียมหนี จอห์นบอกซาร่าว่าเขามาเพื่อบอกลา ซาร่าพยายามรั้งจอห์นไว้ แต่พลาดท่าตกลงไป จอห์นจึงใช้พลังจิตค้างซาร่าไว้ในอากาศ และกระโดดไปรับ ตำรวจนี่เหวอเลย ซาร่าถามว่าทำได้ไง ยังไม่บอก ปล่อยให้งงไปก่อน จอห์นใช้พลังอีกครั้งเพื่อหลบหนี ครั้งนี้มีคนถ่ายไว้เยอะเลยครับ ก่อนที่จอห์นและซาร่าจะหนีเข้าป่า จอห์นเอาแฟลชไดรฟ์ให้ซาร่าไว้ ในนี้มีข้อมูลทุกอย่างว่าเขาเป็นใคร และมาจากไหน ซาร่าจึงบอกกับจอห์นว่า ก่อนไปมากับฉันก่อน ตัดภาพมาที่ฝั่งของมาร์คและพ่อของเขา พ่อมันก็ไอ้ตำรวจที่ตามจอห์นไม่เลิกกันแหละ พวกเขากำลังตามหาพวกพระเอกอยู่ พวกม็อกขับรถมาขวางและโยนพ่อของมาร์คกระเด็นไปเลย และจับตัวมาร์คไว้เพื่อให้ช่วยหาจอห์น ตัดภาพมาที่ฝั่งของจอห์น จอห์นกับซาร่าได้กลับไปที่โรงเรียนเพื่อไปล้างรูป เดี๋ยวนะ รีบแล้วอีล่าเอ้ย แล้วซาร่าก็ขอให้จอห์นโชว์พลังพิเศษให้ดู พวกม็อกมาถึงโรงเรียนแล้ว และล้อมพวกจอห์นไว้ แซมโทรเตือนจอห์นให้ออกจากที่นั่น และได้นัดพบกันหน้าโรงเรียน ทันใดนั้นไฟก็ดับลง พวกม็อกเอาสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่มาด้วย ในระหว่างที่กำลังวิ่งหนีกันอยู่ จอห์นได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอหันกระบอกปืนมาทางจอห์นซะที่ไหนล่ะ ผู้หญิงคนนั้นยิงใส่ม็อกต่างหาก แล้วนางก็โชว์ skill มีดจ้วงม็อกตายไปสองศพยั่วๆ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็บอกกับจอห์นว่าเธอคือหมายเลขหกและเธอได้เตือน จอห์นเริ่มโชว์พลังให้โลกเห็น และถามถึงนักรบองครักษ์ของจอห์น จอห์นบอกว่าเขาตายแล้ว หมายเลขหกก็บอกว่าเหมือนกันเลย ตัดมาในรถของแซมหมาของจอห์นเห็นสัตว์เลี้ยงแรปเตอร์ของพวกม็อก มันก็เลยแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดหน้าตาอุบาทว์ไม่แพ้กันเลยครับ แซมตกใจมากจึงวิ่งเข้าไปรวมตี้กับพวกจอห์น แซมเห็นหมายเลขหกแล้วก็เกิดปิ๊งปังในความแซ่บจึงถามชื่อนางไป นางจึงตอบแซมไปว่าชื่อเจนโด แซมคงคิดในใจ บอกก็เหมือนไม่บอกไว้อีนี่ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ จอห์นโดและเจนโด เป็นชื่อที่ใช้เรียกศพไม่ทราบชื่อ หรือบุคคลที่จำเป็นต้องปกปิดชื่อไว้ เพื่อเหตุผลทางกฎหมายนะครับ อารมณ์แบบสมชายสมหญิงนั่นเอง โอเคต่อต่อ ระหว่างที่คุยกันเพลินๆ สัตว์เลี้ยงของพวกม็อกก็กระโจนใส่พวกของพระเอก จอห์นจึงวิ่งล่อพวกมันออกมา และในขณะที่กำลังจะเสียท่าหมากลายพันธุ์ของพระเอกก็มาช่วยเอาไว้ ไม่ทันไรพวกม็อกก็เข้าปะทะกับพวกจอห์นและพวกพระเอกก็เริ่มเหนื่อยจากการต่อสู้ เจนบอกให้จอห์นยิงลำแสงใส่เธอ เคจัดไปเฮีย เหมือนได้ดื่มเอ็มร้อย จากนั้นเจนกับจอห์นก็จัดการม็อกได้สำเร็จ ตัดภาพมาที่หมาของจอห์นนอนเหมือนกำลังจะเสียเปรียบอยู่ แต่เพราะสู้กันในห้องน้ำแรปเตอร์ก็โชว์โง่วิ่งลื่นเสียหลักไปเองแต่นอนเลยแง้มจนสัตว์เลี้ยงของพวกม็อกตาย แต่นอนก็เจ็บหนักจึงขอพักสักหน่อย พวกของพระเอกออกมาสนามกีฬา พวกเขาจึงเจอกับพวกของม็อกที่ดักรอพร้อมกับสัตว์เลี้ยงของมันอีกตัวหนึ่ง หลังจากที่ต่อสู้กันอย่างดุเดือดได้สักพักหนึ่ง เจนก็โดนสัตว์ประหลาดโฉบขึ้นไปบนฟ้าทำให้จอห์นต้องหันหลังให้ศัตรูเพื่อไปช่วยเจน หลังจากได้ช่วยได้สำเร็จ เจนกับจอห์นก็เริ่มถึงขีดจำกัดแล้ว ม็อกจับจอห์นขึ้นเพื่อเตรียมเชือด แต่จอห์นก็ใช้พลังจิตทำให้ระเบิดที่ติดอยู่กับม็อกระเบิด เจนมาช่วยและกางม่านพลังเพื่อป้องกันพื้นที่รอบๆเอาไว้ เจนและจอห์นจึงปลอดภัยหายห่วง วันต่อมาเจนกับจอห์นเอาหินสีฟ้าสองก้อนมารวมกัน แต่จู่ๆมันก็สลายไป แซมงง อ้าว สรุปมันใช้ไม่ได้เหรอ แต่จอห์นกับเจนบอกว่าพวกเขารู้สึกได้ ว่าพวกเขาสามารถหาคนอื่นต่อได้แล้วล่ะตอนนี้ มาร์กก็เดินมาเอากล่องที่เฮนรี่ทิ้งไว้ เอากลับมาให้จอห์น จอห์นจึงมือซาร่ามาล่ำลา และบอกกับซาร่าว่าเขาสามารถรักได้แค่เธอคนเดียวเท่านั้น ตราบจนวาระสุดท้ายของชีวิต จากนั้นทั้งสองคนก็แลกแลคโตบาซิลัสกัน หมาของจอห์นสงสัยกลัวจะไม่มีบทก็เลยวิ่งมาสมทบด้วย ฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ เป๋ไม่เป็นไรปลอดภัยก็พอ หลังจากบอกลากันเสร็จ จอห์น แซม และเจน จึงออกเดินทางไปหา Number อื่นๆ ที่เหลือให้ครบ จอบอก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง I am number four ปฏิบัติการล่าเหนือโลก จอมพลังหมายเลขสี่ หากใครยังรอภาคต่ออยู่ ความหวังคือลิบหรี่มากครับ ผมนี่แหละคือคนหนึ่งที่ถอดใจไปแล้ว หนังดีที่ไม่ทำเงินภาคต่อก็เลยต้องถูกพับไปอย่างน่าเสียดายครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา See you next time. Have a nice day นะครับผม